ผิดที่ครับเจอคน อ่า ขอบคุณมากนะคะน้องเอสบอสพาที่ไปทำคอนเทนต์ผิดที่เจอคน อ่าโอเคค่ะให้อภัยกันนะคะ ขอบคุณกระถูกครับพี่รันขอบคุณมากนะคะอย่าเอ่ยถึงดีกว่าครับพี่รันไม่ถึงไม่เอ่ยถึงนะพี่รันพูดถูกต้องขอบคุณมากนะคะ นี่แหละ เรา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 สามารถอ่าพูดถึงได้พูดถึงในทางที่ดีนะเพราะพี่รันว่าเราพูดถึงได้นะพูดถึงทางที่ดี ถ้าคุณทำอะไรที่ไม่พี่นิสันขอบคุณนะอะไรที่ เอาเอาไว้นะครูบาอาจารย์ เอาให้ลูกศิษย์เก็บไว้เหนือหัว พี่รันว่านะดีที่สุด นะพ่อแม่ก็เหมือนกัน พี่รันว่าเอออย่าเล่เออโลกโซเชียลเออมัน ถ้าเราพูด ถ้าเราพูดดีมันมันก็มันก็ดีถ้าเราพูดไม่ดี มันก็จะทำลายเรา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะนายสงวนขอบคุณมากนะคะแม่ปานขอบคุณมากด้วยแต่เป็นห่วงพี่รันมากเลยค่ะ ตอนนี้ขอบคุณค่ะแม่ปาน ขอบคุณนะคะแม่ปานที่เป็นห่วงเออพี่รัน ที่เป็นห่วงแม่รันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่เข้าไปหาช่องพยุทธแป๊บหนึ่งเมื่อวานนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์คืนนี้เตรียมผ้าเช็ดน้ำตาไว้เลยอุ้ยขอบคุณค่ะน้องเอส คือ เปิดงานเริ่มเริ่มงานหรือยังเนี่ย วันขอบคุณมากค่ะสวัสดีพี่วันพี่วรรณภาขอบคุณมากนะคะ หนึ่งบอสหนึ่งบอสสองซอนุชสามครูพ่อแม่และพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับที่ภัยหลาน้อยดังขอบคุณกับน้องพรภัยนี่แหละสี่ประการนี่แหละ ที่เราจะเก็บไว้อีหลาน้อยพี่รันว่าอีหลาน้อยอยู่อยู่เป็นนางฟ้าเดินดินแล้วก็เป็นขวัญใจมหาชนแล้วก็เป็นคนดี ที่ช่วยเหลือสังคมอันนี้อีหลาน้อยก็ไปสานต่อเห็นไหมคะไปช่วยเหลือคุณยายที่ศรีสะเกษพี่รันว่าถ้าอีหลาน้อยว่าง ยังพอพี่รันว่านี่แหละมันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีคนดังๆคนพี่รันมันมีเยอะนะ มันมีเยอะคนดังๆที่เขาทำกันก็เยอะแต่เราไม่ได้เข้าไปติดตามแค่นั้นเอง แต่บังเอิญเราติดตามสาวน้อยเพชรแพงเราติดตามอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรแพงอ่ะเราก็เห็นการกระทำของทั้งสองท่านของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมล่ะคนไหนคิดดีทำดีเราก็เห็นคนไหนคิดไม่ดีทำไม่ดีเราก็เห็นใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเลือกเสพเลือกดู อ่าเราก็มาเลือกดูคนดีแล้วก็สายบุญสายทานนี่แหละมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขอ่ะไม่ต้องเครียด นะพี่รันว่าขอบคุณมากนะคะ น้องกังวานสีชมพูเปิดงานเนาะเมื่อคืนนี้เปิดงานกันค่ะคืนนี้นะคะวันนี้เปิดวันนี้เปิดแล้วก็เอ่อแล้วก็อ่า ข่าวทุกสำนักพี่รันว่าเข้าไปสายบันเทิงข่าวสายบันเทิงต้องไปแน่นอนแล้วก็แฟนน้องเอมี่สามีน้องเอมี่ก็มาเขาก็อยู่ในข่าวสายบันเทิงใช่ไหมล่ะเขาก็คงมีนักข่าวตามมาด้วยนะพี่รันว่านะและอีหลาน้อยให้สัมภาษณ์พี่รันว่า พี่รันว่า คนเราแล้วขึ้นเอ่อขึ้นทีวีอ่ะแล้วไปนั่งนั่งคุยนั่งคุยนั่งพูดน้องไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยน้องไม่มีการตื่นเต้นแล้วน้องก็วางตัวได้เหมาะสมแล้วแล้วน้องก็ไม่เอ่อ ไม่ไม่แย่งซีนแต่ละคนน่ะน้องไม่พูดแทรก เอ่อน้องมีกาลเทศะน้องมีสัมมาคารวะ คือมันเพียบพร้อมทุกอย่างอ่ะ คือเราเราไม่เราไม่ได้มานั่งโอยแบบอ่าแบบ โอยโอยแบบหูหูหนวกตาบอดโอยนะเราเปิดตาดูนะเราเราเปิดหูฟังเราเปิดตาเบิงพี่รันว่าแล้วน้องก็ให้สัมภาษณ์น้องให้สัมภาษณ์การวางวางตัวของอีหลาน้อยอ่ะ พี่รันสุดยอดมากอ่ะ ไม่มีไม่ว่าจะนั่งอยู่กันหลายๆหลายๆคนเอ่อ ลูกทุ่งไอดอล มีตั้งสี่ทีมทีมหนึ่งก็สามท่าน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 แต่ละสามท่านแล้วคือเราไม่เคยเห็นอีหลาน้อยพูดแทรก พูดแทรกในการพูดแทรกออกความคิดเห็นหรือแทรก น้องจะพูดแต่ละครั้งมันจะมีสาระมันจะมีอะไรที่ทำให้เรามีงอแง่คิดอยู่ในนั้นนะอืมนี่แหละไม่ดึงซีนของคนอื่นแล้วแล้วก็ไม่คิดแล้วไม่คิดว่าตัวเองเอ่อเด่นดัง ให้เกียรติให้เกียรติกับรายการให้เกียรติกับตัวเองให้เกียรติกับทุกคนพี่รันว่าการให้เกียรติกับตัวเองอ่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอีหลาน้อยให้เกียรติกับตัวเองเสมอให้น้องให้เกียรติตัวเองน้องถึงรู้จักให้เกียรติคนอื่นไง ใช่ไหมล่ะ การที่เราให้เกียรติกับตัวเองรู้จักให้เกียรติกับตัวเองเนี่ยเราถึงจะเราถึงรู้จักให้เกียรติคนอื่นแล้วการที่น้องให้เกียรติคนอื่นนั่นคือส่งผล สะท้อนให้มาเห็นว่าเด็กคนนี้ทำไมมันเจ๋งว่ะเออเด็กคนนี้มันเจ๋งอ่ะเออ มันเป็นสายบุญสายทานอ่ะเด็กคนนี้มันน่ารักอ่ะ เป็นเด็กคือ มันเจ๋งอ่ะพูดได้คำเดียวมันเจ๋งอ่ะ มีแต่เรื่องน่าน่ายินดีครับถูกต้องค่ะมีแต่เรื่องน่ายินดีทั้งนั้นเลย ยายนงขอบคุณยายนงสวัสดีจ้าคิดถึงค่ะยายนงขอบคุณมากนะคะไปดูคลิปให้พี่รันศรีสะเกษน้องรันอยากยืนหนึ่งอยู่แล้วน้อยน้องรันว่าเอาได้ถูกขอบคุณมากนะคะยายนงขอบคุณมากนะคะคือ เก่งอ่ะบอสโจก็นายเก่งมากอ่ะอีหลาน้อยก็ เจ๋งอ่ะ เธอ